ฮิฮิสาวน้อยคู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้าลัวจวินที่คิดว่าตัวเองคาดเดาคำตอบถูกก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาแม้ว่าใบหน้าของเขาจะมีผ้าดำปกปิดไว้แต่สายตาที่เขาแสดงออกมาก็ยังทำให้ผู้คนรู้สึกอึดอัดได้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าอีกฝ่ายกำลังยั่วโมโหอูซินอยู่มามาเล่นกับลุงเจ้าหน่อย อูซินซินราวกับไม่ได้ยินคำพูดของอีกฝ่าย นางยังคงจ้องมองไปที่จันเฟิงอย่างไม่ละสายตาและแสดงท่าทีเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา เมื่อเห็นระดับสติปัญญาของลัวจวินแล้วจันเฟิงก็ขมวดคิ้วแน่นพลางเอ่นเตือนขึ้นมาลัวเด็กคนนี้คือลูกสาวของอูเฉิน เจ้าไม่ควรเล่นกับไฟภารกิจของเราคือฆ่าจางอยู่จะดีที่สุดหากไม่ต้องไปยั่วโมโหตระกูลอู่ หากเล่นกับไฟบทสรุปที่ออกมาคงไม่สวยเท่าไหร่ ใจเย็นใจเย็นไว้ข้ารู้ตัวหน้าลัวจวินยิ้มออกมาเล็กน้อยแน่นอนเขารู้ว่าอูซินซินเป็นใครและก็รู้ด้วยว่าอูเฉินเป็นคนที่เขาไม่ควรหาเรื่องด้วยในตอนนี้แต่มันก็แค่การประมือเล็กๆน้อยๆเท่านั้นมันจะมีปัญหาอะไรกันเชียว เมื่อได้ยินบทสนทนาของทั้งสองคนอูซินซินก็มองไปที่พวกนั้นอย่างแปลกใจและถามขึ้นมาว่าพวกเจ้าต้องการสังหารเจ้าสำนักงั้นหรือแค่พวกเจ้าสองคนนี้นะ ลินหมิงและคนอื่นๆต่างแสดงสีหน้าแปลกใจออกมาและมองดูสองคนนั้นราวกับมองคนโง่ แม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยเห็นจางอยู่แสดงฝีมือแต่ก็รู้ว่าความแข็งแกร่งของจางอยู่นั้นน่ากลัวมากกระทั่งอูเฉินเองก็ยังไม่กล้าประมือกับจางอยู่เลย พวกเขาถึงกับเคยได้ยินอูเฉินบอกว่าจางอยู่นั้นคือผู้บ่มเพาะขอบเขตว่าส่วนในตำนาน แค่พวกเราสองคนงั้นหรือเด็กน้อยเจ้าช่างพูดจาใหญ่โตจริงๆเมื่อเห็นสีหน้าของอูซินซินและคนอื่นๆแล้วลัวจวินก็รู้สึกราวกับว่ากำลังโดนดูถูก ดังนั้นเขาจึงพูดเสียงเย็นชาว่าพวกเจ้ารู้หรือไม่ว่ากำลังพูดอยู่กับใครข้าจะบอกความจริงให้พวกเจ้ารู้ก็ได้ พวกเราคือผู้บ่มเพาะขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้าแค่กระดิกนิ้วก็สามารถฆ่าคนที่พวกเจ้าเรียกว่าเจ้าสำนักได้แล้วเป็นยังไงกลัวกันหรือยัง อูซินซินกลับถามอย่างมึนงงว่าฉีส่วนขั้นที่เก้าแข็งแกร่งมากเลยหรือ ไม่นานมานี้อู่โม่และนางได้ลองประมือกับอูเฉินแล้วถึงแม้ว่าพ่ายแพ้แต่ก็ยังสามารถรับกระบวนท่าของบิดาได้หลายสิบกระบวนท่าตามที่อูเฉินบอกมาแม้ว่าสองพี่น้องจะอยู่ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่ห้าแต่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกเขานั้นเทียบได้กับผู้บ่มเพาะฉีส่วนขั้นเก้าทั่วไปได้ ผู้บุกรุกสองคนนี้อยู่ที่ขั้นเก้าไม่ใช่ว่าความแข็งแกร่งก็ควรจะทัดเทียมกันหรือไง ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วมีอะไรที่นางจะต้องกลัวด้วย ฟังจากน้ำเสียงของเจ้าแล้วเจ้าคงเป็นคนที่นี่แม้ว่าจะไม่ใช่คนที่นี่แต่ก็คงอยู่ที่เมืองนี้มาหลายปีแล้วในบรรดาศิษย์ทั้งหมดที่อยู่ที่นี่เหมาฉางเฟิงมีอายุมากที่สุดและมีบุคลิกที่หนักแน่นเขาหรี่ตาลงและวิเคราะห์ออกมามีผู้บ่มเพาะฉีส่วนขั้นที่เก้าเพียงไม่กี่คนในเมืองทะเลทรายคนที่สามารถเรียกใช้ผู้บ่มเพาะขั้นที่เก้าได้หากตัดตระกูลอูออกไปแล้ว ก็มีแค่สำนักเฉินกวงและสำนักยุนซานเท่านั้น เห็นได้ชัดแล้วว่าพวกเจ้าไม่ใช่คนตระกูลอู่ งั้นความเป็นไปได้เดียวก็คือ เขามองไปที่จันเฟิงและลัวจวินราวกับมองออกว่าพวกเขาเป็นใครพวกเจ้ามาจากสำนักเฉินกวงหรือไม่ก็สำนักหยุนซานหรือไม่ก็มาจากทั้งสองสำนัก เจ้าเด็กนี่ลัวจวินมองไปที่เหมาฉางเฟิงด้วยท่าทีแปลกใจเด็กคนนี้อายุไม่มากแต่กลับสามารถระบุตัวตนของพวกเขาได้นับว่าไม่ธรรมดาเลย เลิกพูดแล้วรีบจัดการเร็วเข้าดวงตาของจันเฟิงฉายแววเอือมระอาออกมาในใจสถบด่าลัวจวินอย่างโมโหถ้าไม่ใช่เพราะว่าชายคนนี้มัวแต่พล่ามไร้สาระออกมาพวกเขาคงไม่ถูกเด็กพวกนี้รู้สถานะที่แท้จริงหรอก ตอนนี้มีเพียงแค่วิธีเดียวเท่านั้นนั่นก็คือสังหารจางอยู่ให้เร็วที่สุดแล้วหลบหนีไปยังไงซะพวกเขาก็ปิดบังใบหน้าเอาไว้แล้วแม้ว่าจะมีคนสงสัยพวกเขาแต่พวกเขาก็หาทางเอาตัวรอดได้ ก่อนที่ลัวจวินจะได้ตอบกลับหลินหมิงที่อยู่อีกด้านก็หัวเราะออกมาจัดการดีมาเริ่มกันเลย พวกเราเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าผู้บ่มเพาะฉีส่วนขั้นที่เก้าจะแข็งแกร่งแค่ไหนกัน ตั้งแต่ที่เข้าร่วมสำนักคังเฉียงมาเขาไม่เคยประมือกับใครเลยตอนนี้ได้เวลาทดสอบผลของการบ่มเพาะมากว่าหนึ่งเดือนแล้ว พวกเราด้วยเหมาฉางเฟิงซูเลี่ยเหยามู่หวานจางเฮิงหยางและคนอื่นๆเองก็ยิ้มร่าออกมาพวกเขาก็อยากทดสอบด้วยเช่นกัน